ยาวอะไรคะ
สั่งแล้วเจ๊
อะไรบ้างอ่ะ
เนื้อ 10เนื้อเท่ากับ10หมู10
ลูกชิ้น
โอ้เอ็นได้ไหมอ่ะ
คนลุมครับ ร้านก๋วยเตี๋ยวจอมยุทธครับ นี่ครับกลับมาอีกครั้งนะครับมีโอกาสได้เข้ามากรุงเทพก็กลับมารีวิวให้ FC นะครับช่องเพจดังร้าน The Street Food แล้วก็ YouTube Channel นะครับ SunitJo Travel ได้ ดูกันนะครับวันนี้ โอ้โหวันนี้มาแต่วันเลยผมนะครับลูกค้าก็เริ่มจะทยอยกันมาแล้ว ร้านนี้ ที่เด็ดอยู่ที่นี่เลยโอ้โห พริกลอยนะครับพริกลอย สวัสดีทุกคนนะครับ
ค่ะ
<laughs> เป็นไงบ้างช่วงนี้
พอได้เรื่อยๆค่ะ
เรื่อยๆเนาะเรื่อยๆเนาะนี่โอ้โห นี่ถ้าเกิดหมดหม้อนี่มันหมดทุกวันไหมอย่างเงี้ย
ทุกวันค่ะ
หมดทุกวันเหรอ โอ้โหเยอะมากเนี่ยกี่กิโลเนี่ยเคยชั่งไหมเนี่ย ไม่ถึง50 โลได้เนาะ ได้เนี่ย50 โลได้นะครับโอ้โหหนักมากเลยเนี่ย
50 โลได้
นะมันจะเป็นน้ำคล้ายๆน้ำลูกชิ้นนะน้ำเชื่อมนะครับ แล้วก็จะมีพริกลอยเต็มไปหมดเลย นี่ครับ
เอาเอ็นหมู
มีทั้งลูกชิ้น
เนื้อห้า
เนื้อมีทั้งลูกชิ้นหมูนะฮะ
เนื้อวัว
เนื้อวัว
นี่ครับ นี่ครับอยู่กับน้องเฟิร์นนะวันนี้นะครับนี่ คนก็ ส่วนใหญ่เป็นขาประจำนะเขารู้นะฮะว่า ตรงนี้จะมีน้ำจิ้มรสเด็ดแล้วก็ลูกชิ้นอร่อยๆนะครับเขาก็ จะมาซื้อกันนะครับ เยอะเลยแล้วก็ที่นี่ก็จะมีก๋วยเตี๋ยวด้วยนะก๋วยเตี๋ยวอร่อยๆนะครับก๋วยเตี๋ยวจอมยุทธนะ นี่ครับมีที่นั่งอยู่ด้านในเต็มไปหมดเลยนะครับ นี่ วันนี้ โนนคนย่างเดี๋ยวเราไปดูมุมนู้นบ้างนะครับว่า เขาย่างกันยังไงเนาะ นะครับ100 บาท ส่วนใหญ่เขาจะซื้อทีละ10 ไม้5 ไม้เนาะ
สามไม้ค่ะสองนี่นะ
นี่ครับข้างในนู้นจะเป็น คนเสียบนะพนักงานเสียบลูกชิ้นนะครับ เยอะมาก นี่ครับร้านเพิ่งจะ เปิดสักพักหนึ่งเนาะคนก็เริ่มมาแล้วนะฮะ ตรงนี้เป็นบริเวณเตาย่างนะเดี๋ยวสักครู่จะมีคนมาย่างนะครับ สักครู่จะมีคนมาย่างเนื่องจากว่าช่วงนี้ไอ้ที่ย่างไว้ก็ยังมีอยู่เนาะนะครับ ดูฮะคนที่ย่างอยู่แล้วคนที่เสียบลูกชิ้นก็ประมาณ6 คนนะด้านในนู้นนะฮะ มีทั้งลูกชิ้นเนื้อลูกชิ้นหมูนะครับ ลูกชิ้นหมูจะเป็นสีขาวๆนะลูกชิ้นเนื้อจะเป็นออกดำๆนิดนึงนะ นี่มาดูจิ้มนี่โอ้ จิ้มแทบไม่ลงเลยเนาะ มันข้นมาก
ใช่
มันข้นมากเลยอ่ะ โอ้โห ไม้ละ10 บาทเหมือนเดิม
ค่ะ
ที่นี่ไม่มีแถมเนาะ
ไม่มี
มันประมาณว่า10 แถม 1อะไรไม่ใช่เนาะก็คือขายเป็นไม้ไปเลยไม้ละ10
ไม่มี
บาทนะครับ
ไม้ค่ะ
แต่ว่าถ้าเป็นหมูเนี่ย หมูนี่จะได้ไม้ละ10ใช่ไหมแต่ว่าถ้าเป็นเนื้อนี่จะได้สี่ลูกใช่ไหม เขาจะเป็น4 ลูกนะมาถ้าเป็นเนื้อนะครับ ถ้าหมูจะได้5 ลูกเนาะ นี่ดูน้องเฟิร์นจิ้ม บางคนก็จะราดน้ำจิ้มไปเลยบางคนเขาจะซื้อแยกนะแบบนี้เนี่ยอันนี้คือแยกกระปุกละ50 บาท แต่ถ้าบางคนก็ราดไปเลยก็เอาที่นี้ไปใส่เลย มาทานบ่อยไหมครับ
ไหวครับ
ติดใจที่น้ำจิ้มใช่ไหมครับ น้ำจิ้มเด็ดใช่ไหม ส่วนใหญ่ลูกค้าจะพูดว่าน้ำจิ้มไอ้เนี่ยเด็ดนะฮะ แล้วก็ไอ้ตัวลูกชิ้นก็โอเคอยู่ใช่ไหมเนื้อมันเป็นเนื้อใช่ไหม ไม่ผสมแป้งมากนะครับ อ๋อแบบนี้ใช่ไหม จริงๆแล้วกินร้อนๆจะอร่อยเนาะต้องกินร้อนๆนะย่างร้อนๆเลย นี่โอ้พี่เขาซื้อไปหลายถุงนะนี่ไปฝากทางบ้านนะครับวันนี้ใครมาตะวันก็ไม่ต้องมารอคิวยากนะ ก็สามารถมาซื้อได้เลยนะช่วงเย็นๆนะฮะ คนจอดซื้อเพียบเลย
แต่ได้
แยกครับ อ๋อส่วนใหญ่ก็จะแยกเนาะ นี่ครับ พริกนี่มาลูกกี่กิโลแล้วใส่เข้าไปนะฮะใครที่ชอบเผ็ดสายโหดๆนี่มาเลยร้านนี้ ไม่ผิดหวังแน่นอน
แล้วก็เอาเป็นสองชุดเนาะหมูข้างเอ็นข้าง นะ ค่ะ
นี่มาดูน้องเฟิร์นราดน้ำจิ้มฉ่ำๆนะฮะ ใครที่ไม่ต้องการเอาไม้บอกน้องเฟิร์นได้เนาะว่าไม่เอาไม้เนาะเอาแต่ลูกชิ้นแบบนี้นะ นี่
ฝากกันไหมคะ
เอาเลยจัดเลยโอ้โห แน่นมากเลยนะ เหนียวนะขนาดนี้ ทำจากน้ำตาลอะไร <laughs> น้ำตาลโตนดวะเนี่ยโอ้โหเหนียวมาก นี่ครับนี่ถ้าแบบนี้100 บาทนะครับมันจะมีลูกชิ้นเนื้อ70 บาทแล้วก็จะมีลูกชิ้นหมู30 บาท นะ ก็สามารถสั่งได้แล้วก็บอกน้องเขาว่าไม่เอาไม้นะครับเนี่ยใครที่เอาไม้ก็จะได้แบบนี้
หมูสามแล้วก็
เนี่ย
เอ็นสองเนื้อห้า
ถ้าเกิดไม่อยากเอาไม้ไปก็สามารถบอกได้นะแล้วก็มัดปากใส่ถุงนะ100 บาทนะ โอ้นี่เป็นลูกชิ้นหมูนะครับที่สั่งนี่คือ หลายไม้มากนี่คนเริ่มมาแล้วครับตอนนี้คนทยอยมาแล้วครับ
หมู10 ไม้ครับ
หมู10 ไม้ นี่ครับ หมู10 ไม้ ต่อคิวได้เลยครับ ต่อคิวได้เลยจ้า ก็ส่วนใหญ่จะสั่งประมาณคนละ100 บาทนะเท่าที่ผมยืนดูนะ ประมาณแต่ละคนที่มาก็คือ100 บาท น้อยคนที่จะสั่ง2-3 ไม้นะ แต่ไหนก็มายืนรอแล้วนะ
เนื้อ5 ไม้จิ้มเลยใช่ไหมครับ
เนื้อ5 ไม้จิ้มเลยบางคนเขาก็กินในรถเนาะ
ว้าเมื่อกี้ไม่ได้ลูกชิ้นเลยกี่ไม้บ้างนะลูกว่ะ สามไม้สามนี่ หมูสามเหรอ
10 ไม้ ตอนนี้เอาเนื้อ10 ไม้ จะมี2 แบบนะฮะสายเนื้อกับสายหมูนะ ลูกชิ้นล้วนๆน้ำจิ้มจะแถมไปให้นะฮะถ้าใครอยาก ซื้อน้ำจิ้มเก็บไว้กินที่บ้านก็แบบนี้50 บาท
ไม้คะ เป็น50 50อย่างละ50 ไม้นะ ไม่50 บาท เป็น5 หมู5
เอา5 ไม้
ได้เลย
ครับผม เนื้อมา มีเนื้อหรือหมู
หมู
เนื้อ
ตรงนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อจอมยุทธด้วยนะครับ อยู่ตรง ถนน ปิ่นเกล้ากาญจนาภิเษกนะฮะ ปั๊มปตทนะครับ นี่คนย่างมาแล้ว
แยกกันดูกันดีฮะโค้งมันต้องเบอร์
เส้นใหญ่ต้มยำสองใช่ไหมคะ 250 บาทใช่ไหมคะ
ตรงนี้จะมีกระจก กันความร้อนนะฮะ เวลาย่างนะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับลูกชิ้นคนมุงนะครับ หน้าปั๊มปตท.ครับโอ้โหขายดีขายดีทุกวันนะฮะ น้ำจิ้มรสเด็ดนะครับ เป็นพริกลอยนะเป็นพริกลอยนะครับ
ขายยังไงครับ หมูธรรมดา5เอ็นหมู5 กลับมาเป็นเด็กกินเลย ไม่เป็นไรพี่เอาเนี่ย เป็นเท่าไหร่ที่รวมกันครับ 850มีอีก มี15 10แล้วก็10 10 35 ไม้ ไม่มีราดได้เลยเหรอครับผม อ๋อเขาก็ทำอยู่